สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าศรีพาเพื่อนๆมา เอ่อถ่ายคลิปวิดีโอกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้คือกระเจี๊ยบแดงค่ะ กระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบสดค่ะเพื่อนๆ ป้าศรีเห็นว่ากระเจี๊ยบมีสรรพคุณมากมายก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบเราเอาไปทำน้ำกระเจี๊ยบก็แสนที่จะอร่อยนะคะ เปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงเค็มหน่อยนึง แซ่บ ทำแล้วก็อร่อยมากค่ะ น้ำกระเจี๊ยบนะคะ นี่สรรพกระเจี๊ยบก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยมากลูกแดงๆนะคะ เนี่ยแกะเอา แกะเอาเปลือกนะ เอาแกะเอาเปลือกไปต้ม พอ ต้มเสร็จเราเทน้ำออกเนี่ยเราก็จะเอาตัว ตัวเปลือกตรงนี้ค่ะเดี๋ยวป้าศรีชี้ให้ดู เนี่ย ตัวเนี้ยไอตัวเปลือกมันเนี่ยเนี่ยค่ะ เอ่อพอเราต้มเสร็จเทน้ำออกไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือเปลือกนี้นะคะ เราเอาไปทำแยมต่อค่ะเพื่อนๆ นี่ สีแดงสดใส เออแยมกระเจี๊ยบป้าศรีทำมาแล้วอร่อย อร่อยมากค่ะ ต้นใหญ่แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดกมากจนกิ่งหักเลยอ่ะเพื่อน ดู มันดกมากเลยอะค่ะดกจนกิ่งหักเลยอ่ะ นี่ ดูข้างล่างนี่ค่ะข้างล่าง ดู มันจะดกอะไรมากมายขนาดนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้แก่กว่านี้หน่อยนึงนะป้าศรีก็จะมา เก็บไปต้ม เก็บไปต้มกิน มีสรรพคุณทางยานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะโอ้ย กิ่งหักลงมาเลยอ่ะ อะไรจะดกมากมายขนาดนี้ดูกองอยู่กับพื้นเลย <laughs> ดูสิเพื่อนๆโอ้ยแต่ยังไม่แก่เท่าไหร่นะคะ ยังไม่แก่เท่าที่ควรต้องต้องให้อยู่อีกนิดนึงอะค่ะ เนี่ยโอ้ย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเนาะมึงแน่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ่งเนี่ยกองอยู่กับพื้นเลยไหม ดู เนี่ยกองอยู่กับพื้นเลย ดู ป้าศรีก็รู้ว่ากระเจี๊ยบเนี่ยมีสรรพคุณมากมายนะคะแต่ก็ เอ่อ แต่ก็บอกเพื่อนๆได้แค่นี้ค่ะเพราะว่าป้าศรีก็จำจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน นะคะเพื่อนๆต้องไปหาอ่านเอาเองว่ากระเจี๊ยบมีสรรพคุณอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆดูนะดกมากขนาดต้นยังหักเลยอะค่ะเห็นไหม ต้นฉีกลงมาเลยแล้วก็มากองอยู่นี่ มากองอยู่ที่พื้นนี่โอ้โห สวยงามงามงามสีแดงตัดกับสีเขียวเนี่ยงามมาก เนี่ยดู นะคะ นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆมานี่อีกค่ะ นี่ดูดูกิ่งนี้ ดูกิ่งนี้ โอ้ยหมากระได อะไรกันเนาะหมา ดูนี่ค่ะ ดูกิ่งนี้อีก โอ้ my god my god นี่ my god เลย สุดยอด เอ๊ะป้าศรีถ่ายวิดีโอนี่จะรีบไปไหน ค่อยๆย้ายหน่อย ค่อยๆย้าย ค่อยๆเคลื่อนย้ายจากป้าศรีป้าศรีจะรีบไปใส เดี๋ยวเพื่อนตาลายนะคะ โอ้ย ดู นี่อีกกิ่งหนึ่งอยู่กับ กิ่งที่กองอยู่กับพื้นนี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่น้อยนะคะ เพื่อนๆเนี่ย เนี่ย ดอกกระเจี๊ยบเขาเรียกว่าดอกเนาะแม่นบ่ป้าศรีก็เรียกลูก โอ้ยเนาะป้าศรีก็ได้ เออ <laughs> กระเจี๊ยบเขาเรียกว่าดอก เนี่ย ดอกกระเจี๊ยบยังไม่บานยังตูมอยู่เลย เนี่ย แม่เมื่อกี้ป้าศรีก็พูดเต็มปากเลยว่า ลูกกระเจี๊ยบ <laughs> โอ้ยอยากอายพี่น้องเด้เนาะป้าศรีก็ได้ เออ ดู นี่ <laughs> โอ้ยดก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 หลายดกหลาย เดี๋ยวให้มันแก่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อป้าศรีสิมาเก็บ เก็บแล้วก็เอาไปต้ม เอาไปต้มนะคะ ต้มทำ เอ่อน้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็ส่วนตัว ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเนื้อหรือเปลือกก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยกลีบดอกมันเนี่ย เอาต้มให้เปื่อยนะคะ แล้วก็เอาไปบี้บี้กรองกรองกรองใส่กระชอนนะคะ อ่า ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายใส่เกลือนิดนึงค่ะ ไม่ให้หวานมากนะคะ เอาปลาแรมปลาแรมเลย นี่ สวยมาก ชม ต้นนี้ก็มีเพื่อนๆมีอยู่สองต้นค่ะ ดูลำต้นนี่ดูดูต้นกระเจี๊ยบเนี่ย ป้าศรีเคยเห็นแต่ต้นน้อยๆต้นเด็กๆต้นเล็กๆ ดูลำต้นของต้นกระเจี๊ยบนี่ ดี แล้วต้นมันใหญ่มากแล้ว เออมันก็โค่นน่ะเนาะ ต้นใหญ่มากต้น กิ่งก้านสาขามันก็ใหญ่มันก็โค่นลงไป แล้วก็กระเจี๊ยบก็ดก กระเจี๊ยบก็ดกมาก เนี่ย ต้นนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน ดู ดกมากเลยค่ะ ดูแต่ว่าดอกก็ยังไม่แก่นะคะ ยังเก็บไม่ได้ นี่ บางดอกก็ยังเขียวอยู่ค่ะ เนี่ยดูกิ่งนี้สิ โอ้โหอ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ดูดูดู อ่อนซ้อนหลายเนาะค่ะ นี่ แค่สองต้นนี่เก็บได้ไปต้มก็ได้หลายเทียอยู่เด้พี่น้องจ้า เพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ